สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับการเปิดกล่อง Vanity Trove นะคะ อันนี้เป็นของเดือนพฤษภาคมนะ ซึ่ง delay มากๆเลยนะคะ ก็จริงๆแล้ว เหมือนกล่องของเดือนนี้เขาส่งให้ช้าด้วยแหละ แล้วพอดีเดือนนี้เบลไม่ว่างเลยนะคะ แบบคิวเต็มมากแน่นมากนะคะ ก็ขอตัวรีวิวเป็นแบบเห็นของชัดๆเหมือนเดิมก่อนนะ ไม่ว่างแต่งหน้าเต็มจริงๆนะคะ โอเค เริ่มกันเลยนะ ก็เปิดกล่องนะคะ เปิดออกมาก็จะเจอกับการ์ดใบนี้นะ เป็นธีม Everlasting Charm นะคะ Ravishing Youth and Blooming Beauty นะคะ เสน่ห์นิรันดร์ของประกายผิวเยาว์วัย นี่ โอเค มาดูข้างในกันดีกว่านะ ฟึบ ข้างในเขาก็จะ บอกถึง product ที่ได้มาในกล่องของเดือนนี้นะคะ ซึ่งบางอันก็อาจจะไม่ได้นะ บางคนจะได้บางอย่างจากในกล่องนี้ งงไหม <laughs> ชิ้นแรกที่เดือนนี้อาจจะมีนะคะ ก็จะมีของ grefas นะ ก็เขาก็จะดังในเรื่องของ serum รกหมูนะ detail เป็นยังไงต้องลองหาข้อมูลกันดูนะคะ มี Biotherm ด้วยนะ เดือนนี้ แล้วก็ มีของเลอซาชา เห็นกิจกรรมในแฟนเพจของ Vanity Trove เขาก็มีการแบบ เขาเรียกอะไรอะ แจก ผลิตภัณฑ์ไซส์จริงนะ เป็นน้อง3ชิ้นนี้นะคะ เป็นแบบอุปกรณ์ทำผมนะคะ ซึ่งเขาก็ประกาศผลไปนานแล้ว ก็จะรู้กันแล้วว่าใครได้ไม่ได้ยังไงนะคะ ซึ่งเบลไม่ได้นะ แล้วก็อาจจะมี Hair Vitamin Serum นะคะ ให้มาในกล่อง แล้วก็มีอันนี้ตัวนี้ love มากนะคะ hakubi Mometo นะคะ ซึ่งมันเป็นแผ่นมาร์กรอบดวงตานะคะ ตัวเนี้ยเราชอบมาก เคยได้มาจาก Beauty Box อีกยี่ห้อหนึ่งนานมากแล้ว เราใช้แล้วติดใจเลยนะคะ แต่ว่าหาซื้อยากนิดนึงเนาะ โอเค กล่องนี้ให้มาด้วย กรีดจริงๆนะ อันนี้มีของดอนน่าชางนะคะ ก็จะเป็นโลชั่น กลิ่นกุหลาบนะ แล้วก็อุ้ยมียาทาเล็บ Catrice ด้วยเหรอ ไม่รู้ว่าเราจะได้หรือเปล่านะคะ ในกล่องยังไม่ได้ดูนะ ก็ ถ้าได้ก็ถือว่าคุ้มมาก เพราะว่ายาทาเล็บของ Catrice นี่ เนื้อดี ดีเกินราคานะคะ ถือว่าชอบมาก ก็แอบลุ้นนิดนึงว่าจะได้หรือไม่ได้ แล้วก็โอ้โห เดือนนี้แรงอ่ะ มีของแบบน่าสนใจหลายอย่างนะคะ นี่ kose นะคะ Esprique Precious Eye Color Selection N นะคะ เป็น Eye Shadow แบบชิ้นเดี่ยวๆนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้สีไหน หรืออาจจะไม่ได้ยังไม่รู้นะ แล้วก็สุดท้ายของ Estee Lauder นะคะ เป็น Gloss to Go เป็น Lip Gloss นั่นเอง โอเค เดี๋ยวมาเปิดกล่องดูของจริงดีกว่าว่าจะได้อันไหนไม่ได้อันไหนบ้างนะคะ เปิดแล้วนะ ชึบ ชวมโอ้โห เราได้ของที่เราชอบด้วยล่ะ เดี๋ยวค่อยพูดถึงนะ ชิ้นแรกที่เจอเลยก็เป็น Biotherm นะคะ ตัวนี้เป็น voucher ซื้อเซตนี้ในราคา 2,600 บาท จากราคา 3,100 ใครที่ใช้อยู่ก็ถือว่าคุ้มมากเลยนะคะ นะ เดี๋ยวอันต่อไปนะคะ นี่เจออันที่เราชอบแล้ว อุ้ยตายละ กรี๊ด อยากให้ดูสิ่งนี้ค่ะ มันคือ อายแชโดว์ Esprique นะคะ เอ๊ะ หรือเขาอ่านว่า Esprique <laughs> ของ kose นะคะ เป็น อายแชโดว์ไซส์จริงด้วยนะ สีเงินวิ้งวับ สวยมาก กรี๊ดอะ ได้แบบไซส์จริงมาเลยนะคะ คือถ้าเกิดว่า ใครสมัครเดือนนี้ถือว่าคุ้มมาก นะอ๋อชอบ โอเค ต่อมานะคะ ก็อันนี้เลยที่บอกว่าเป็นของโปรดเบลนะคะ hakubi Memoto นะคะ เป็นแผ่นแปะใต้ตาเป็นมาสก์ตานั่นแหละ ช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นรอบดวงตานะคะ ซึ่งลองใช้แล้วชอบมากติดใจมาก อยากได้อีกแล้วก็ได้มาแล้ว เก๋มาก นะ ซึ่งในกล่องก็จะมี3คู่นะคะ ใช้ได้3ครั้งนั่นแหละ ใช้ครั้งหนึ่งแล้วก็ทิ้งนะ โอเค อันต่อมา ตอนหน้าช้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็น โลชั่น กลิ่นกุหลาบ ถ้าอ่านจากในใบเมื่อกี้นะ เดี๋ยวแกะดูแป๊บหนึ่ง ก็จะได้ โอ้ ก็ได้โลชั่นไซส์ประมาณนี้นะ ใหญ่อยู่นะ นี่ Rose Anti Cellulite Lotion อ๋อ ช่วยลดเซลลูไลท์ด้วยเหรอ เดี๋ยวนะ เขามีการ์ดมาให้ด้วยล่ะ ลด 100 บาท เมื่อซื้อชุด Eternal Rose ถ้าใครใช้แล้วชอบสามารถไป หาซื้อกันต่อได้นะคะ สิ่งต่อมา ตัวนี้ไง grefas นะคะ อย่างที่บอกว่าเขาดังในเรื่องของรกหมู serum รกหมู นี่ serum สกัดจากรกสด ฟังแล้วแอบน่ากลัวนิดนึงนะ แต่ว่าเห็นหลายๆคนบอกว่า work นะ ก็ช่วยในเรื่องของ anti aging นะคะ ลดเลือนริ้วรอย ให้ความกระจ่างใส และดูอ่อนเยาว์นะคะ ซึ่งเขาให้ tester มา2ซองเล็กๆอยู่ในนี้นะคะ แล้วก็มีบริการด้วยนะ สามารถนำบัตรนำการ์ดเนี้ยไปใช้บริการที่เคาน์เตอร์ได้ อันนี้เขาก็จะนี่ เป็นสิ่งที่หลายคนเห็นแล้วกรี๊ดอยากลองนะคะ Vanity Trove เขาก็จัดให้นะ จัดมาแล้ว โอ้โห แน่นมากของเดือนนี้นะคะ ยังไม่หมด ยังไม่หมด ดูต่อไป ซึ่งนี่ Biotherm นะคะ ตัวนี้ Blue Therapy นะคะ เป็น serum ก็ไซส์ 5 มิลนะ ก็ใช้ได้นานอยู่นะ ไซส์เนี้ยนะ ส่วนที่เห็นวิงวิงตรงนี้นี่ไม่ได้มากับหลอดนี้แต่อย่างใด เป็นของประดับตกแต่งจาก Vanity Trove นะคะ จะเห็นว่าเขาจะมีน้องฝอยกระดาษ แล้วก็จะมีเลื่อมเล็กๆ ให้เข้าธีมของแต่ละเดือนนะ ซึ่งเป็นอะไรที่น่ารักแล้วก็ยังคงอยู่นะคะ เก๋มากนะ แล้วก็ยังไม่หมด มีนี่อีก อันนี้ไม่ใช่ของตกแต่งแต่อย่างใด อันนี้เป็น product ที่เขาให้มาลองด้วยนะคะ ในกล่องก็จะมีอันนี้ให้มาอีก 3 ชิ้นนะคะ ซึ่งในแต่ละชิ้นก็ในแต่ละซองนะ ก็จะมี3แคปซูลนะคะ เป็น hair vitamin แคปซูลนั่นเอง โอเค น่าใช้มาก ซึ่งเดือนนี้ถือว่าจัดเต็มและได้ของไซส์จริง และคุ้ม และแต่ละแบรนด์ไฮโซเลิศเลอมากนะคะ นับชิ้นกันเลยดีกว่านะคะ ของเลอชาชานี่มี3อะนะ grefas อีก 4 5 ในนี้มีอีก3คู่นะ ใช้ได้นานนะคะ แล้วก็Donna Chang นะคะ 6 นะ Biotherm 7 ใน voucher ด้วย มีอันนี้สุดกรี๊ด นับเป็นชิ้นที่8นะคะ ก็หมดแล้วนะ หมดแล้ว ก็สำหรับเดือนนี้ถือว่าคุ้มมากๆ คุ้มจริงๆนะคะ คือถ้าเกิดว่าใครที่ชอบของที่เป็นแบรนด์ค่อนไปทาง ไฮเอนด์นะ ก็ Vanity Trove ถือเป็นทางเลือกที่น่าสนใจมากนะคะ และบางทีก็เผลอๆก็ได้ไซส์จริงมาแบบไม่รู้ตัวด้วยนะ ก็เป็นว่า คลิปรีวิวนี้นะคะ ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะ ถ้าเกิดว่าใครอยากถามพูดคุย หรือว่าติชมยังไงก็เข้าไปคุยกันได้ในแฟนเพจเบลนะคะ ใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างล่างแล้วนะ หรือว่าถ้าเกิดใครสนใจข้อมูลอยากสมัคร Vanity Trove นะคะ ก็สามารถคลิกที่ลิงก์ข้างล่างในคลิป YouTube ได้นะคะ ต้องเข้าไปดูใน YouTube นะ จะเห็นลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ ก็วันนี้ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ